กินชานม ไม่ใช่ชาส้ม คือก็เข้าใจนะว่าประเทศไทยเรียกว่าชานมบ้าง ชาส้มบ้าง ชาชาไทยบ้าง แต่ฉันอยากกินชานมนะคะ สรุปสิ่งที่เบนอยากกินคือเบนสั่งชานม แต่สิ่งที่เบนอยากกินคือชานม แต่ว่าต้องมีไต้หวันด้วย เบนถึงจะได้กินชานมแบบที่เบนต้องการ
จากกรณีที่มีผู้ใช้แอปพลิเคชัน TikTok ใช้ชื่อว่า benzbulun ได้มีการโพสต์ข้อความพร้อมคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการสั่งชานมในร้านสะดวกซื้อ ระบุข้อความว่า บางครั้งได้ชาชมพู ครั้งนี้ชาส้มเลย คลิปมีความยาวประมาณ ยี่สิบสี่ วินาที ซึ่งวิดีโอนั้นได้ถูกโพสต์เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา แต่กลับมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าด้วยถ้อยคำรุนแรงเป็นจำนวนมากทำให้เจ้าของคลิปรู้สึกกังวลและไม่สบายใจเกี่ยวกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ โดยล่าสุดเมื่อเวลา ยี่สิบ นาฬิกาของวันที่ สาม มิถุนายน ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปพบกับนางสาวบุหลัน สดุดี อายุ สามสิบเอ็ด ปี หรือเบนซ์ เทคมีเอาท์ ไทยแลนด์ เจ้าของคลิป ได้เปิดเผยว่าวันนั้นได้พาหลานไปเล่นน้ำทะเลที่หาดจอมเทียน ซึ่งหลานอยากกินชานมไข่มุก จึงให้หลานคนโตเดินไปซื้อที่ร้านสะดวกซื้อให้ แต่พอหลานกลับมาได้ถือชาไทยสีส้มมาให้ ซึ่งไม่ใช่อย่างที่ต้องการ จึงได้ถ่ายคลิปวิดีโอที่ถือแก้วชาไทยสีส้ม พร้อมใส่สติกเกอร์หน้าตาที่ดูดุ โพสต์ลงในแอปพลิเคชัน TikTok ซึ่งไม่ได้คิดอะไร เพียงแต่ทำเพื่อความสนุกเท่านั้น แต่กลับมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ โดยใช้ถ้อยคำรุนแรงต่างๆ นานา ซึ่งตนก็ไม่รู้ว่าได้ทำผิดอะไร ถึงได้เข้ามาโดนต่อว่าขนาดนี้ แต่พอเริ่มจับใจความได้ จึงรู้ว่าตนได้ใช้คำพูดผิด เกี่ยวกับการสั่งสินค้าผิด คือถ้าสั่งชานมไข่มุก ทางร้านสะดวกซื้อจะทำชาไทยสีส้มมาให้ แต่จริงๆ คือตนอยากกินชานมไต้หวันไข่มุก ซึ่งเป็นการเข้าใจผิด จากนั้นตนจึงได้ทักเข้าไปที่เพจ Facebook ของร้านสะดวกซื้อ ซึ่งตนได้เข้าไปทำการขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น ที่ทำให้ทางร้านสะดวกซื้อเสื่อมเสียชื่อเสียง และขอโทษกับพนักงานคนที่รับออเดอร์ และล่าสุด เบนซ์บุหลัน เทคมีเอาท์ ไทยแลนด์ ได้ลบคลิปดังกล่าวออกแล้ว เนื่องจากตนไม่อยากให้มีปมดราม่ากันอีก และได้ทำคลิปออกมาขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งตนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้ร้านสะดวกซื้อ หรือพนักงานของร้านสะดวกซื้อ เสื่อมเสียชื่อเสียงแต่อย่างใด
อีกทีหนึ่งเพราะเราอยากรู้ว่าอ๋อมันสั่งยังไงนะสรุปสิ่งที่เบนอยากกินคือเบนสั่งชานมแต่สิ่งที่เบนอยากกินคือชานมแต่ว่าต้องมีไต้หวันด้วยเบนถึงจะได้กินชานมแบบที่เบนต้องการแต่ทีนี้คือด้วยความว่าเบนก็สั่งผิดแหละอ่ะจริงๆเบนเบนก็ขอโทษเบนสั่งผิดเบนก็มีคลิปเออโอ้เบนสั่งผิดจริงๆแต่ว่ากลายเป็นว่า ไม่ไม่มีคนดูคลิปนั้นไม่มีคนดูคลิปนั้นแล้วก็แบบไปดูคลิปอื่นที่แบบไปเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กลายเป็นว่าคือจริงๆคลิปมันบอกคำตอบต่อๆกันมา แต่ว่าถ้าสมมุติดูคลิปแรกแล้วก็ไปดูคลิปอย่างเงี้ย มันก็กลายเป็นว่ามันไม่ต่อกันมันก็กลายเป็นว่าเหมือนตัดกันนะเนาะนั่นแหละ
คือมีคนเข้าไปดราม่าเยอะเหรอครับหรือว่าไง
เยอะมากค่ะเยอะมากจนแบบว่าทุกคนคือคือเดินไปไหนจำเราได้จำจำเราได้นะแต่ว่าเขาก็ทักอ้าวพี่ชาส้มอะไรอย่างเงี้ยน้องๆก็อ้าวชาส้มนี่ทุกคนก็จะเรียกว่าคือชาชาส้มหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังไม่มีคนที่เดินมาแล้วก็
ไม่คิดนะ
ทำไม่ดีอะไรเงี้ยยังไม่มีมีแต่ในคอมเมนต์มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่า เฮ้ยเราผิดนะ อ่ะเราเอาเราผิดนะที่เราสั่งผิดอ่ะฮะเราเราสั่งผิดแล้วเราก็แบบว่าออกมาโพสต์แบบนี้ อ่ะฮะเราเราสั่งผิดแหละเราก็เลยออกมาขอโทษเอ้ยเราตอนนั้นเรายังไม่ได้ออกมาขอโทษ เราก็ออกมามามาอยากรู้ความจริงว่าเฮ้ยเราสั่งผิดจริงไหมเราก็เลยไปถามพนักงานพนักงานก็บอกว่าใช่ใช่ค่ะคือถ้าพี่อยากกินอันนี้พี่ต้องสั่งชานมไต้หวันคือสิ่งที่เบ้นลืมไปนั่นคือชานมไต้หวัน
คืนนี้พี่อยากจะออกมาขอโทษใช่ไหมครับ
ตอนนี้ตอนแรกตอนแรกอะอยากจะออกมาตอบโต้ว่าอยากจะออกมาอธิบายมากกว่าอย่าใช้คำว่าตอบโต้เพราะมันมันดูเดี๋ยวมันกระแสสังคมก็สวนมาอีกเบนอยากออกมาอธิบายมากกว่าว่า เบนไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนทุกคนคิดเบนไม่ได้อย่างนั้นแต่ว่า เบนคิดว่าการขอโทษมันมันมันน่าจะดีกว่ากับการที่ ที่หนึ่งเบนสั่งผิดเบนขอโทษนะคะอ่ะเบนไปอ่าเอ่ยชื่อพนักงานเอ้ยเอ่ยชื่อบริษัทอ่ะเบนผิดเบนขอโทษนะคะแต่เบนก็ได้ ติดต่อไปกับบริษัทแล้วแต่ทีนี้บริษัทเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ก็เบนก็ขอโทษไว้ดีกว่านะคะแล้วก็เบนก็ต้องขอโทษพนักงานซึ่งพนักงานคนไหนอันนี้เบนไม่รู้จริงๆนะคะเพราะเบนเป็นคนไม่ได้ไปสั่งเองแล้วก็ ขอโทษเซเว่นเซเว่นไหนเบนก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเบนก็จำไม่ได้เหมือนกันเพราะเบนก็ไม่ได้เอ่ยว่าเป็นเซเว่นนี้อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเบนก็ต้องขอโทษแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยเบนขอโทษสังคมสังคมของโซเชียลนะคะที่เบนสั่งชานมผิดแล้วจนทำให้ทุกคน ทุกคน เรียกไงทุกคนไม่พอใจกับการกระทำของเบนเบนต้องขอโทษคนที่เบนตอบโต้ออกไป ในสิ่งที่แบบเบนตอบโต้ไปทั้ง ด้วยวาจาคำพูดวิดีโออะไรเงี้ยค่ะเบนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ